สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาหา ดัชนีมวลกายกันนะครับ คือสูตร BMI ดัชนีมวลกายนั้นเป็นสูตรในการคำนวณว่า ร่างกาย น้ำหนักกับส่วนสูงของเราได้สัดส่วนมาตรฐานหรือไม่นะครับ โดยมีสูตรง่ายๆนะครับ คือ เอาน้ำหนัก เป็นตัวตั้ง และหารด้วย ส่วนสูงที่เป็นเมตร ยกกำลังสอง เช่น น้ำหนัก 65 ก็เอา 65 เป็นตัวตั้ง แล้วก็ส่วนสูง 1 เมตร 65 ยกกำลังสองเป็นตัวหารเท่ากับเอา 1.65 คูณ 1.55 ได้ออกมาเป็น 2.72 กว่าๆนี้เป็นตัวหาร แล้วเอาตัวนี้ไปหารน้ำหนัก 65 ผลก็จะออกมาได้เป็น 23 ก็มาดูเปรียบเทียบในตารางครับ ตารางจะบอกว่าถ้าคน ตัวเลขออกไม่ถึง 18.5 ถึง 22.9 แปลว่าต่ำกว่าเกณฑ์ ถ้าตัวเลขออกมาระหว่าง 18.5 ถึง 22.9 แปลว่าได้เกณฑ์มาตรฐาน จาก 23 ไปถึง 24.9 อันนี้แปลว่า สูงกว่าเกณฑ์ จาก 23 ไปถึง 24.9 อันนี้ก็สูงกว่าเกณฑ์ 25 ไปถึง 29.9 อันนี้ก็เกินเกณฑ์ เข้าเกณฑ์อ้วน และ 23 ขึ้นไป 30 ขึ้นไปนั้น คือ อ้วน ตัวเลขเกินนี้เป็น อ่านค่าเป็นอ้วนหรือเป็นโรคอ้วนแล้ว ต้องหาวิธีลดน้ำหนัก ที่กล่าวมานี้ก็เป็นการดูแลมาตรฐานชีวิตสุขภาพของเราเอง อย่าลืมคิดคำนวณนะครับ เรื่อง ออกกำลังกายอาหารและอารมณ์ที่มีชีวิต นะมีคุณค่าต่อสุขภาพคุณภาพของร่างกายเราเอง คุณภาพร่างกายสุขภาพของเราเองไม่มีใคร ดูแลให้นอกจากตัวเราเองเท่านั้น ที่จะเป็นคนดูแล คัดเอาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร่างกาย กับตัวเราครอบครัวและคนรอบข้างครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ